สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวอินทผลัมนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดมาคุยเรื่องของ แมลงศัตรูสำคัญนะครับของอินทผลัมนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับก็ประสบปัญหา นะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจนะครับ ก็เห็นใบนะครับออกเป็น มีปลายใบเนี่ยออกสีขาวๆนะครับ มีการไหม้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ อันนี้คือ เกิดขึ้นตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับเนี่ย ส่งผลมาถึงปีนี้เลยนะครับ เมื่อตรวจสอบแล้วนะครับก็พบว่า เกิดจากการ ทำลายของแมลงดำหนามนะครับ สำหรับเจ้าแมลงดำหนามตัวนี้เนี่ยก็ จะเข้ามาวางไข่นะครับ แล้วก็อาศัยหลบซ่อนอยู่ใน ใบที่ ห่อตัวนะครับตรงกลางใบนะครับ แล้วก็จะวางไข่เข้าไปนะครับแล้วก็ทำลายใบนะครับ ใบก็จะไหม้นะครับ เป็นลักษณะ เนี่ยครับปลายใบไหม้ ก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็ต้นไม้เนี่ยอยู่ในช่วงของการ สะสมอาหารนะครับเนี่ยครับแมลงดำหนาม ตัวสีส้มๆเนี่ยครับ อยู่ในช่วงสะสมอาหารนะครับก็จะทำให้ ต้นสะสมอาหารได้ไม่เต็มที่นะครับก็จะส่งผล ต่อการ ติดลูกนะครับติดผล ในปีถัดไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ทำให้ต้นตายนะครับแต่ทำให้ต้นโทรมนะครับ ครับทีนี้มาดูวิธีกำจัดกันนะครับ สำหรับท่านที่ชอบ ในเรื่องของ ออร์แกนิกนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เมทาไลเซียมและบิวเวเรียนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนทางสวนนะครับก็จะเลือกใช้ ตัวนี้ครับอิมิดาโคลพริดนะครับ เนื่องจาก ตัวนี้นะครับมีราคาถูกนะครับแล้วก็ ใช้ในปริมาณที่น้อยมากนะครับ หนึ่งซองเนี่ยนะครับ ใช้ได้เยอะนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าสามกรัมเนี่ยใช้ได้ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ แต่ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ เนี่ยครับใช้เพียงน้อยนิดนะครับ สามกรัม นิดเดียวนะครับ นะครับแล้วก็ ละลายน้ำนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นแบบผงนะครับเป็นแบบผงก็ ตัวยาเนี่ยจะแรงนะครับ มีตัวยาอยู่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ถ้ามี สารจับใบนะครับก็เติมลงไปนะครับ เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้การเกาะใบดีขึ้นนะครับ ครับมาชมผลงานกันนะครับ นะครับว่าหลังจากที่เราได้ฉีดพ่นยาไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ต้นนี้นะครับที่พบ ตอนก่อนที่จะทำการฉีดพ่นนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ นิ่งแล้วครับ นิ่งบางตัวก็ร่วงลงมานะครับ ตกร่วงลงมา บางตัวก็ยัง มีการเคลื่อนไหวอยู่นะครับ แต่ก็คือเกาะเกาะใบจะไม่อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับสำหรับยาตัวนี้นะครับ อิมิดาโคลพริดนะครับ ในต่างประเทศนะครับก็ ใช้ยาตัวนี้ ในการป้องกันด้วงไฟนะครับ ด้วยนะครับ แต่ทราบมาว่าเป็นยาแรงนะครับเป็นยาแรง นะครับก็ควรใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนี่ยเนี่ยตัวนี้ยังเคลื่อนไหวนิดๆยังมีกระดุกกระดิกอยู่นะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยขาของมันยัง กระดุกกระดิกอยู่ แต่ก็ถือว่า เกาะไม่อยู่แล้วครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับในการฉีดพ่นนะครับก็ พ่นเหนือลมนะครับมีการ สวมใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็หลังจากการฉีดพ่นนะครับก็ แนะนำนะครับให้ ทำการ อาบน้ำนะครับ สระผมนะครับ ให้ให้ สะอาดนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับไม่ควรดื่มน้ำหรือ รับประทานอาหารทันทีนะครับ อาบน้ำก่อนนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยใช้ยาตัวนี้นะครับฉีดพ่นเข้าไปที่ลำต้นนะครับ เพื่อกำจัดด้วงไฟนะครับ สำหรับที่นี่ยังไม่ยังไม่พบนะครับการระบาดของด้วงไฟนะครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่ทำการแยกหน่อนะครับก็จะ ป้องกันไว้นะครับเนี่ยนี่ครับร่องรอยการทำลาย นะครับของเจ้า แมลงดำหนามนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าใบไหม้อันนี้ก็ บางบางใบเนี่ยก็เป็นการทำลายเมื่อปีที่แล้วนะครับ นะครับเนี่ยครับ เป็นขุย กินใบนะครับ จนใบเนี่ยงอกขาวโพลนเลยนะครับปีที่แล้วเนี่ยมีคนถามเลยว่า ขาดน้ำหรือเปล่านะครับ ต้นขาดน้ำหรือเปล่าเดินระบบน้ำดีหรือเปล่าอ้าวนะครับเราก็ให้น้ำอย่างเต็มที่นะครับ ก็ ปีที่แล้วผลผลิตก็ไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจนะครับ ได้อยู่ห้าสิบ กว่าทลายนะครับ ห้าสิบกว่าทลายเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ทลายก็ไม่ใหญ่มากอยู่ประมาณสี่กิโลกรัมนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับท่าน ที่ปลูกอินทผลัมนะครับมือใหม่นะครับ อ่า บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ